สวัสดีครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับคุณ คุณรักยิ้มของคุณชายเล็ก อัพขึ้นไปหน่อยหนึ่งใช่ไหม ผมบอกแล้วผมบอกให้นี่เลย carry carry ใส่ rune mage ครับ เราก็ตีเป็นเวทไป อ๋อเป็นแอบถามใช่ไหม แฟนทักมาครับ อ๋อนี่รู้จักกันใช่ไหมนะ คุณลุงโทนี่กับคุณลักยิ้มน่ะเจอกันบ่อยใช่ไหม มาแล้วมีอะไรเด็ดๆอยากจะขอมั้งครับ ไอตัว carry มันหลุดไม่ใช่เหรอ carry ใหม่อ่ะ เนี่ยไอตัวเนี้ย โทนอ่ะมีใครเล่นโทนไหมครับ มีใครเล่นโทนไหมครับ ไม่มีใครเล่นโทนเหรอ แอนเน็ต ยีน่า โอ้แก๊กของคุณคุณโลกันเนี่ย ขอเข้ามาครับไปทำอะไรผิดมา ฝั่งนู้นโทนหรอ คีล่า คีล่าเลส สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับแหม ตึงๆนะวันนี้นะโอ้โห เทล เทลแอนเน็ต วันนี้ตีห้าตีห้าแรกของวันนี้นะครับ
Ten seconds remaining.
ขอให้ ทุกท่านมีสมาธินะครับ โชคดีมีชัยนะจ๊ะ จุ๊บๆหน่อยแล้ว
I love you, baby. What?
มาแล้วครับ ดี เอส แอล กุ๊กไก่นะครับ กับคุณลุงโทนี่นะครับ น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะสำหรับคุณลักกิ้มของพี่วอคุณพุทธิกรนะครับ แล้วก็คุณชายเล็กนะครับสามขวบนะครับ น่าจะไปเจอกันตาม stream ใช่ไหม รู้จักกันเป็นอย่างดี น่าจะเคยเล่นด้วยกันมาแล้ว ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ ยู ที จี จ้ะ ดีจ้า นะครับ ไปดันคุณคุโรกาเนะขึ้นคอนหน่อยละ เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี ปัญญาวุฒิ ทะเลเตเต
Welcome to Arena of Valor.
มาดิ มันต้องฮึกเหิมหน่อยละ
Minions will be deployed in five seconds.
เฮ้ย คุณลุงโทนี่ครับ ยับแน่ๆเลยใช่ไหมสวัสดีคุณ The Dog ที วี Love ครับ อ๋อ เจอในไลฟ์ใช่ไหม ดึกๆใช่ไหม โอ้โห โอ้ยโอ้ยมียังตามเรามาอีกนะ ถ้าเป็นคนยังไงเนี่ยฝั่งนั้น เขาก็เดินสองนะเขาเดินสองนะ <laughs> เฮ้ยหนูไม่ได้ทำอะไรหนูขอโทษเย่ละ หนูขอโทษแล้วไง และอยู่อ๋ออยู่นู่นนะ เลสบายดีนะครับ สวัสดีคุณก็ซีล่าครับคุณเดอะด็อกทีวีแล้วครับดีครับ เขาจะปล่อยมาฝั่งนี้ อันนี้ผมยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ไอ้ขอโทษ จะมาช่วยป่าดซะหน่อยขอโทษครับขอโทษครับ ไม่คิดว่ามันจะไปไวขนาดนั้นนะ ปกติเราตีคนเดียวตีตั้งนานนะครับ มาดิ ยังไม่มีอันตีนะครับ โอ้สวยครับ ผมจบชุดนี้น่าจะมีอันติพอดีนะ โอ้เปรี้ยวเหลือเกินอ่ะ มีหน้าก็อยู่แถวนี้ คุณคุณชายเล็กเนี่ยเดี๋ยวผมสอบถามเรื่องของคุณชายเล็กก่อน คุณชายเล็กเนี่ยเวลา เวลาเล่นกับ stream อื่นเนี่ยเขาใช้ ไอ ดี อื่นใช่ไหมครับ เขาใช้ ไอ ดี ของคุณรักยิ้มใช่ไหม อ้าว ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆและและใจเย็นๆลูกโอ้ยยีน่าใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอีกตัวที่ไปที่ไปที่ไปอ่าที่ไปอ่าที่ไปโอเค อืม สวัสดีน้องฮิโซกะโมยะครับจุดสามจุดมาแล้วจ้า ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ฮู้ฮู้ ยีน่า มันช็อตเฮ้ย กีฬาไม่เอากับเรานะ อีกห้าวิมีอันตีนะครับ อีกห้าวิมีอันตีนะ เปรี้ยวเหลือเกินอ่ะ ฮะมันเปรี้ยวเหลือเกินอ่ะมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงไหนบอกดิอาการมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง เปรี้ยวเหลือเกิน อ้ายลากดนตรีฟรีครับตอนนี้ ลากดนตรีฟรีอยู่ ผมยังมีอันตินะ ว้าว้ายว้ายดีนะ รีบเคลียร์นะ เออ ดีนะเพื่อนตายหมดแล้ว <laughs> ตลกยีน่าเลย ผมเจอยีน่าทีไรตลกทุกทีเลยเออเออเออ โอ้ยเจ็บจังเลย เพื่อนตายหมดแล้วประตู ตอกแตกตอกแตกกับเราอยู่ได้ ผมไปช่วยนะครับ อีกห้านาทีอีกห้าวิครับอีกห้าวิ โอ้ ได้ข่าวว่าเปรี้ยวเหลือเกินอ่ะเราเนี่ยฮะมันเป็นยังไง มันเปรี้ยวมันเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไงมันเปรี้ยวเหรอฮะ ประตู แหลดเนี่ย เฮ้ยอันนี้ ไปโลมหนุดไปยืนเฝ้าป้อมประตูโลมหายเพื่อนกระดาษหรอไปโดน นี่มีอตินะครับ มากันเทียบเลย <laughs> แค้นเราหน้าดูนะแรดนะ เขาน่าจะดักนะเขาน่าจะดักนะแรดอ่ะ ได้ข่าวว่าเปรี้ยวเหรอฮะ นี่คีร่าอยู่นี่ครับ อืม อ้ายปอมตี เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวอ่ะเอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวอ่ะอ้ายปอมเตหนู เออเปรี้ยวอ่ะเฮ้ย โอ้โหแหละเปรี้ยวอีกแล้ว โอ้ยแม็กตาย ใจเย็นนะครับ กำลังเพลินเลย อืม ตีดาร์กเหรอครับ ผมว่าตีดาร์กน่าจะสวยนะ <laughs> ผมใช้หมดแล้วครับ คิดไม่ทันละตอนนั้นนะมีอะไรก็กดกดมั่วๆตัวๆไปมันต้องได้ผลสักอันนึงอะ ตอนนี้แรดแขยงหมดแล้ว เหมือนเหมือนยุงเกียดอาร์ตอะ ยุงขยาด แรดขยาดเมื่อแม็กขยับอะ โดนผมไปห้าหน่วยนะ แรด ขวาตรงโอ้ยอัปคัดไปครับ เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ ไปนู่นกันแล้วครับ เช็คคลิปตัวนี้ก่อน เอาเวลาอ้าวปั๊บปั๊บเย็นใจเย็นไปแล้วโอ้โหเกือบหมดหลอดครับ มาเด้ แฟนเขาดูดตูนนะมีอะไรทักมา ไข่ครับ สวัสดีคุณไอจ้านะครับ มาแล้วคุณลงตื่นมาแบกผมอีกแล้ว เฮ้ยกดผิด มาแล้วอันนี้ เพื่อนเราหนึ่งคนนี่ไปก่อนแล้วครับ ขอยังผมดูก่อนนะโอ้ยขอบคุณ คุณชายเล็กกิ๊กซี่คุณคุณลงกันในแก๊กนะครับคุณลุงโทนี่เลียวมาครับมาป่าให้เรานะครับ มีคุณดีเอสแอลกุ๊กไก่นะครับ และเกลียดขี้หน้าผมไปอีกนานอ่ะ เปรี้ยวนักเหรอ อ๋อ คุณไอ้จ้าใช่ไหมแฟนแฟนคุณลุงโทนี่ใช่ไหมแหม ผมว่า คุณต้องภูมิใจนะที่มีแฟนเล่น ROV เก่งขนาดเนี้ยคุณไอ้จ้า ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาแบกผมอีกแล้ว ครับขอบคุณคุณรักยิ้มของพี่บอลมากครับอีกช่อง stream แล้วใช่ไหม ไม่ไหวบอกไหวนะยีน่านะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่ป้าคุณคุณโลกเล็กขึ้นคอนแล้วจ้า